สวัสดีค่ะ เราจะมากินวุ้นสละกันนะคะ มาค่ะ นี่นี่นี่ค่ะ น่าทานมากเลยเนี่ยค่ะ หวานอมเปรี้ยวอร่อยดี วุ้นสละนะคะ ตอนทำติ๋มไม่ได้ถ่ายนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ อร่อย หวานอมเปรี้ยว อร่อยมาก ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๋มด้วยนะคะ ช่องครัวคุณติ๋มค่ะ ไปแล้วค่ะ